ก็มาเช็คหมายครับวันนี้ น้ำขึ้นไปเยอะเมื่อคืนฝนตก ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า จะได้เจอตัวบ้างไหมครับ ที่มีลูกปลา มีปลาเข้ามาโฉบนะลูกปลาแต่ไม่รู้ว่าจะเยอะไหมครับ มีปลาเข้ามาตาม มาตามกัดลูกปลาครับแต่ว่า น้ำมันขุ่นครับวันนี้ น้ำน้ำขุ่นเลยครับ ติดติดฝั่งนู้นเลยปลายังอยู่เลย ไม่รู้จะยกไงเลย ได้ก็ได้ครับ โอ้โหที่สุดแล้ว ตีเข้าไปกัด ไม่ตรงเหลี่ยมเลย ได้ลงน้ำแน่ โหบ้าที่สุดแล้ว โอ้โห กัดเลยครับตัวใหญ่ด้วยโอ้โห โอ้อะไรกันนี่อ่ะ จะได้ปลาหน่อยแล้วเอายากเลย ตีเข้าไปพาดไม้พอดีครับ ดึงเข้าไปครับโอ้โห ได้ว่ายน้ำไปฝั่งนู้นแน่นอนนะแต่ไม่ออกซะแล้วครับ บันเทิงเลยครับ เหนื่อยครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ ไม่รู้ไม่รู้จะออกเปล่า ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว แล้วหลุดแล้ว หลุดแล้วหลุดแล้ว เอ้าที่สุดไปเลย โอ้โห ไซส์ใหญ่นะไซส์นี้โอ้โห บ้าไปแล้ว อุ้ยอ้วนๆแล้ว โอเคครับ โอ้โหดีไม่หลุดนะครับติด ติดลึกเหมือนกันนะ สายสวยครับ ติดติดกิ่งไม้ลามนะโอ้โหดู เมื่อกี้พยายามมาขึ้นไปบนรถนะครับขึ้นบนรถมอเตอร์ไซค์เหยียบแล้วก็ ตามเอ่อตั้งคันเบ็ดให้สูงแล้วก็ค่อยๆงัดออกมา <laughs> เอาจนได้ ยอดเลยครับ ต้องลุยอย่างนี้ต้องลุยกันแล้ว สวยครับไซส์นี้ ดีครับตัวเบ็ด ตัวเบ็ดใช้ได้ครับแข็งแรงเลยนะ สุดยอดไปเลยครับตัวเบ็ด ติดกิ่งไม้ยราบนะใส่นี่พอดีใส่สายช๊อคลีดนะ มันก็ยังพอช่วยเราพอดึงปลาออกมาได้ครับล้างปลาออกมาได้ครับ สายสายสายช็อคผมใส่ยี่สิบปอนด์ครับ ไม่ใหญ่นะครับ
ไปเลยดิ โน่น ปลาขึ้นจังแล้วปลาช่อน
ที่ไหน
ตรงหน้าบ้าน เอ่อเจ๊งอะรู้จักไหม
นี่นะ
นี่ได้เลยอ่ะได้เลย
<laughs> ตัวเล็ก ตัวไม่ใหญ่อะ
เอาก็ยังดี
ฮะ
ก็ยังดี เฮ้ยตัวเป็นโลนะที่ขึ้นเนี่ย
ที่ไหน ข้างในอะ
บ้านนาบ้านเจ๊งอะเขาเวียงมาหลายคนแต่ไม่กิน
กัดแล้วนะ ไม่รู้อยู่ป่ะนะเดี๋ยวเช็คเขาเช็คข่ายกัน เสียงวัดเลย อือหือ เขาต่อครับโอ้โหใหญ่ครับโอ้โหไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ หืมคุดน้ำคุดหืม ไซส์ใหญ่นะครับ นี่นะนี่นะหืม โดนครับโดนโดนทีนี้เนี่ย โอ้โห โอ้โหใหญ่โอ้โหกลืนเลยโอ้ตัวนี้ โอ้โห กลืนลงคอไปเลยนะครับ อือ โอเค อือ กลืนกลืนเข้าคอไปนะครับตัวนี้โอ้โห ใหญ่จริงครับ อืม ไซส์สวยครับไซส์สวยไซส์นี้ ยังไงขอฝากติดตามช่องช่างหมี fishing ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับกดแชร์ไปด้วยนะครับ ครับผมเดี๋ยวครั้งหน้าจะมี เอ่อออก ตกปลารูปแบบไหนอีกก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ขอฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ